เอาคลิปสองครับ
ใส่เกียร์ใส่เกียร์ว่าเป็น
จากต่อจากคลิปที่แล้ว
เกียร์ใส่ยังไงเนี่ย
อันนี้ลองซื้อสายพานมาใส่ใหม่ครับอืมเนาะอันนี้เป็นเกียร์ slow เด้อพี่น้องเกียร์ slow รถเปียบ นี่ก็ใส่ล้อก็เป็นตุ๊กตา ข้างนั้นก็ตัวนี้ก็เบรก เบรกนี่หกร้อยครับเบรกหกร้อย
ไปคืนไปคืน
แล้วก็โอ้ขึ้นบ่
อืม
แล้วจะให้ให้ลูกน้องคำโยดสตาร์ทสายพานก็ของไว้ก่อนแค่นี้นะอืมสตาร์ทสตาร์ท
เปิดไป
เปิดเอ้ยเปิดแล้วอ่าเอาขึ้นไปทาง
ฮะ
บ่ไปทางคุณเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังถอยหลัง
เจ้าลงอยู่เนาะ
เอาบ่ไปไปถอยถอยถอย
ไม่เก็บมือว่ะ
ถอยถอยส้นกูไม่เออ
ไอ้ไปเก็บมือ
ก็ถอยดีๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามื้อนี้สิมาลองเอาแบบเคียงน็อกข้ามือไปเลยมึงจะถอยเซลอะไรวะเฮ้ยล้อหลุดเอาล้อขึ้นเบ
ฮะบ่เบียนซ้ำเก่า
เอาถอยอีกถอยอีก
บ่หันเจ้าเลี้ยวกระแทกบ่หัน
อืมพอแล้วสตาร์ทสตาร์ทเบรกนะแม่ล่ะรอบรอบเบรกแล้วงางเลยเงินก็เลยเอาดึงดึง
เร็วเนี่ย
ก็ไป
เหยียบแหม
ก็ไปหางเอ้ยหลุดทรยศกูอยากอายเลยว่ะไอ้ซ่า
ว่าเดี๋ยวจะตบผม
ไม่ได้เลยกูบอกแล้วอาหารเลยเอา
ก็สไตล์
เจ็บด่าเลยคำหยุดเอา บ่ไป เอา มันเล็งบ่ได้
มันสุดบ่ บ่นะ
โอ้มันเล็งเลยสักหนีนึง
อืม
เอา กันว่า
อะ
เออวะ ยังมันเหมือน
มันกัน
มันกันมันกัน
อืม มันมีอยู่นะข่อยว่า คุณน่ะเต็มถัง
ใจ กันหลายได้ล่ะ
มันกันวิดบ่ไป
มันคือกันวะ
โมโห แหลมบ่ลงอะมั้งมันแหลมบ่ทันบ่รู้กัน
มันเจ็บดากได้ยังเอา โอ้ขวนคิวสายพาน
เปลี่ยนเกียร์เว้ย มันบ่เรียน
เอา ดับ
<laughs>
ดึงไม่กันอ่ะ
อู้อู้อู้เหี้ย
เอา
มันเป็นหมองโชกมัน
กูปิดได้ล่ะ
เปิด
เอาเปิดซะละ
<laughs> ไม่สิติด อ้าวกำลังไปกำลังไป
ตายเนี่ยนอกเนี่ย
วันเสียงห่อเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> รักยาไม่ได้เหรอ
คิวว่ะ คิว
รู้ว่ะ
เออ มันมาหมุนไหมเปลี่ยนไหมมัน อีหยังนี่
ฮะ
บ่ได้ขันน็อตเลยเหรอโอ้ขันน็อตบ่ได้ขัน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  แล่นแล้วครับแล่นแล้ว
แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้ว
คิว คิว <laughs> ไปแล้วครับแล่นอะไรแล้ว
ไปนอนไปนอนไปนอน เฮ้ยเฮ้ยว้า
เออก็ได้เลยละ คิววันนี้เอ็ม เอ้ยเบรกเบรกเบรก
ตายแล้ว
คิวอ่ะ ไม่
เหี้ยควร แล้ววิตีเราเจ้าว่าผ่านดอก ไม่เด้อนี่
เออ มันมันก็คิวอ่ะ
ไม่เด้อ
ตรอก
ไม่ กูตก กูตก กูเจ็บดาก
ถ่ายทอดมาเมือง
อู้เหลือนเลยวะ
ตกของงาน
โอ้เอาพี่น้อง ถือว่าบ่สำเร็จใหม่เลยอืม เบิ่ง มันต้อง เปลี่ยนวินบ่ต้องใส่คาดอกใส่เตะเอา ต้องใส่ลูกเตะเอาคือเก่าล่ะน้องพี่
ใส่โซ่ใส่โลโลสิบ่คือบ่
คิดว่า โสเอาก็ลากบ่ไปแล้วล่ะ เอาเวลายามมึงสิเบรกมึงเบรกจั่งใดมึงใส่โซ่
เบรกกันนั่นน่ะ
ตัวนี้คันเอาลูกเตะลงนี่มันสิหยุดเลยแต่ว่าคันโซ่มันบ่หยุดเด้คันใส่
ครับครับครับผมครับ
อืม ใจบ่
เอาให้เบรกให้ไปเพื่อนยังไง
ใส่
เบรกข้างบน
ไว้แต่เหยียบนี่แหละ
เออ
เอาคันนี่มึงเหยียบเบรกเครื่องดับเลยแหล้วคันมึงบ่คันมึงใส่โซ่ ต้องใส่สายพานก็ใส่ลูกเตะเอา โอเคพี่น้องก็นี่แหละเออไปลองให้เบิ่งแล้ว
ลองให้เบิ่ง
อืม
ต้องให้ใส่ไว้ยันเนาะมันจังสิเลียนให้บ่ยันออก
กันว่ายันก็ว่าแลน เดี๋ยวเดี๋ยวดัดแปลงใหม่ครับรอคลิปสามครับ คลิปสามสิสมบูรณ์กว่านี้เด้อ คิดว่าเด้ เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้ออันมัก เบิ่งคลิปดัดแปลงก็กดติดตามช่องกระบะสวยๆเด็กวัดเด้อพี่น้องเด้อเออ อืมมาแล้ว ล่องเจ้าวาดมายืนเล่งเพ่งเล่งแล้ว